ขอต้อนรับเข้าสู่การทำพิธีเลี้ยงเจ้าที่ไร่ข้าวโพด และไร่ข้าวโพดก็คือสถานที่ที่ผมจะไปหาอะไรกิน
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมคอนเทนต์วันนี้เป็นการท่องเที่ยวหาอะไรกินนอกบ้านดีกว่า เอาเฮ้ย ถึงนะครับทุกคนตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศข้างในยังไม่ได้เข้าไปเลย ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับผมอยู่ผม MP Six Six 7 นะครับผมไม่อยากโชว์หน้าตาตัวเองละ ในขณะนั้นผมก็ไปถึงแล้วก็ไม่ได้ช่วยงานอะไรเลยนอกจากยืนให้กำลังใจแล้วก็ เปิดเลนส์ส่องพีโพซึ่งเหล่าพีโพทั้งหลายก็คือเป็น เพื่อนร่วม เอ้ยขออภัยครับผม
เครือญาติของผมเอง
อ๋อเป็นเครือญาติของฝ่ายภรรยาผมไม่ใช่ดิ อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว
เนาะจ้ะ
โอเคนะครับผมอันนี้คือเป็นกันนัดกันมาร่วมพิธีเลี้ยงเจ้าที่ไร่ข้าวโพดนะครับผม ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วย ความหิวโดยเฉพาะตัวผมนะครับผม ไม่ใช่ด้วยความสุขสิเนาะนั่นแหละระหว่างนั้นผมก็ยังรู้สึกหิวมากกันนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้โห ปาดเลยพริกเลยนะอันนี้เป็นเนื้อไก่บ้านนะครับผมไม่ใช่ไก่ที่แบบซื้อมาเลยนะครับอันนี้คือไก่บ้านที่เลี้ยงไว้ทั้งนั้นนะครับ
ยอดเลย
หลังจากนั้นเราก็รับประทานอันนี้คือผมก็เลยตัดมาที่ฉากนี้ช่วงระหว่างทำพิธีผม ไม่ได้เข้าร่วมนะครับเพราะว่าเขา ขออภัยที่ช้านะครับ คือเขามีการทำพิธีอีกแบบนึงแล้วก็เป็นความเชื่อบางอย่างไม่สามารถอธิบายได้ครับผม ไม่ได้เหมือนปีก่อนนั้นที่ผมไปเข้าร่วมพิธีที่ทุ่งนาอันนี้คือเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผม
สามสี่
นี่ก็คือโอเคอันนี้ก็เป็นญาติผมอีกคนหนึ่งที่เพิ่งจะรู้จักกันวันนี้นี่เองวันนั้นวันนี้แหละวันที่ผมไปถ่ายวันนั้นเพิ่งเจอกันครั้งแรก โอ้โหแล้วบรรยากาศวันนั้นมันก็เลยฟินไปสุดๆเลยนะ โอ้โห แม่ทรงผมนี่เหมือนเดวิดวิคแคมเอาไม่ใช่สิ
อเมริกาเหรอ
อะไร มันแทรกเข้ามาทำไมวะเนี่ย ยังไม่ได้หยุดยังไง นี่ครับก็เราก็จะกินอาหารกันแบบบ้านๆนะครับผมใครอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นไม่ได้แบ่งแยกนะครับ แต่รู้สึกว่าเพดานมันไม่ใช่สิฟากไม้ฟากที่อันนี้คือมันมีอยู่ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับผม โอ้ซาร่านี่มันพีคไปสุดๆเลย มันฉันไม่ได้นั่งกินกับใบไม้อย่างนี้นานแล้วซาร่า รู้สึกว่าซาร่าแต่ละคนอาจจะไม่มีผู้ชายมานั่งเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ย ซาร่า1 2 3 4โอ้โหนี่ซาร่าคนนั้นใส่เสื้อเสือด้วยเนี่ย อาโธ
ยอดเลย และนี่ก็คือเส้นทางที่ผมกำลังจะเดินกลับนะครับกินข้าวเสร็จแล้วครับผม วันนี้เป็นมื้อที่พิเศษมากๆเอามอเตอร์ไซค์ไป ตอนนี้กำลังเดินกลับนะครับผม เออรับเลยนะจ๊ะ
ตอนนั้นมัวมันยังไง
อ่ะตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วครับ FC ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าแดดหนามากเลยอ่ะด้านหลังผมก็คือต้นโพนะครับผมต้นใหญ่มากอ่ะดู ปาดเลย โอ้โห หันหน้ากล้องเลยเนี่ย
ดูเขาเด้อดูเขาเด้อดูเขาเด้อ
ไร่ข้าวโพดครับผมไร่ข้าวโพด หาอะไรกินหาอะไรกินที่ไร่ข้าวโพด และนี่ก็คือสมาชิกในครอบครัวของผมนะครับผม FC ฮึบ
โคตรเลย
อ้อหอ
ดูแลเข้าบ้านเลยน่ะ
ในระหว่างที่ผมเดินไปก็
ไม่ชอบเข้ากล้องเหรอผู้ชาย
กล้องไม่นิ่งมา เดี๋ยวเอาใหม่ ว่า Amazing Thailand เดินไปดีกว่า
เรียนไม่เกี่ยว
เข้าสู่ถนนละ